สึกดีมากค่ะโมนาซื้อให้แม่ก็ซื้อเหมือนกันพี่ก็เหมือนกันในบ้านทั้งหมดก็ซื้อ ใช่ เอเคฮองเหมือนกันนะ3 เดือนยังมีแบตเตอรี่ไม่เคยดูอะไรดีขนาดนี้3 เดือนอ่ะไม่ต้องชาร์จอะ ขอบคุณที่รัก สวัสดี Today 水涨哦 Today ไม่สับผมค่ะ คิตตี้อีหยังวะ นี่โมนา บะทิกกี้ใช่ครั้งแรกใช้อาจจะไม่ชิมใช้หนึ่งรอบสามรอบจะชิมแล้วนะ คิตตี้ปิงเม่ต้องดูนะ ตัวนี้ ค่ะขนาดนี้ <laughs> โอเคไหมคิตตี้เบบี้จริงเลยจริงมากโมนาไปดูหมอฟัง หมอก็พูดทำไมเพลงฟังดีขนาดนี้ เพราะฉะนั้น หมอฟังโมนาดูหมอฟังเยอะเวลาเด็กๆโมนาทำขนาดนี้อะ แล้วก็หมอฟังจน จี้ เพลงดีมาก โมนา KJ team yeah I'm KJ team yes yes KJ is Mona team นะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ ค่ะ จริงๆถ้าไปเจอกันหมอฟัง เจ็บมากแพงมากใช่ไหมโมนาไม่รู้อยู่ที่ไทยแพงไหมอยู่ที่จีนอยู่ที่จีนก็แพงค่ะถ้าฟังไปหาหมอฟังแล้วก็ดีๆอะแพงมากอะที่จีน เจ็บมากค่ะ จุ๊ดจุ๊ดจุ๊ดขอบคุณแม่ โมนาใช้ ฟงไม่มีเขียนเหรอ ไม่มีเขียน เดี๋ยวนี้ไม่มีเขียนแล้ว อืม หรือไม่ใช้ โมราชิมแล้วใส่หูฟัง ใส่โอเค ไม่ใส่เฮลพูดไม่ใส่เหรอโอเคโอเค เขียนดังกว่า FC ทำไมใจดีขนาดนี้อ่ะ แค่ดูตาดูตาก็ดู2 ชั่วโมงได้เนาะ เอวาที่ will be as well as my ใช่ ใช่ มันน่าจะคิดขนาดนี้เอาน้องเอว่าทุกอย่างดีๆตั้งแต่เด็กๆให้กระเป๋าเพราะฉะนั้นอยากไปโรงเรียนเรียนดีๆจริงๆแล้วก็ ขวาดีๆหน้าดีๆขนาดนี้อะเด้งสิบอะเด้งสิบอะคิดดีเบบี้ จริงๆเลย ไม่ใช่แค่ถ้าแค่ฟังสวยอะไรก็ไม่ทำก็ไม่ได้ใช่ไหมถ้าเป็นน้องโมนาโมนาเอาน้อง ดีขนาดนี้ <laughs> เอาเด้งสิบนะ ตุ๊ดตุ๊ นะอ้าวขอบคุณค่ะ14แฮปปี้ขอบคุณ ขอบคุณที่ให้กำลังใจเยอะค่ะไอทีมเบบี้ <laughs> ไม่มี อยาก ทีมเบบี้ ทีมเบบี้ ทีมเบบี้ทีมเบบี้ ทีมเบบี้ทีมเบบี้ โจพี่ คิดดี้ น้องเอว่าชอบไหมคิดดี้เบบี้ มีสีชมพูนะ ทีมเบบี้ทีมเบบี้ทีมเบบี้ เออมีความสุขมากอะขอบคุณค่ะ FC อ่ะ จริงเลย เออ ตัวโมนามาสมุยมีความสุขมากแล้วค่ะตอนนี้ คุยกันกับ FC ได้3,000%มีความสุขค่ะ จริงเลย <laughs> ทีมเบบี้ทีมเบบี้ น่ารักค่ะ ทีมเบบี้ ดูตาฉันสิ วันตรงเย็นตรงเย็นตรงเย็นว่าง อย่านงอ่ะ หน้าก็ไม่ อาบน้ำอ่ะไม่ wash my face อ่ะใบนงอ่ะแต่งหน้าตั้งแต่ตอนเช้า FC ไม่ต้องพูดเยอะขนาดนี้ได้ไหมคะ ถ้าพูดเยอะขนาดนี้จะพูดง่ายๆได้ไหมคะเพราะฉะนั้นฉันอยากคุยกันบางที common setting 哎呀เฮ้ยเขามา can you help me อย่าคำใหญ่ๆได้ไหมคะ อย่าคำ โอ้ฉันไม่รู้ทำไม หน้าแดงขนาดนี้อ่ะ อ้าว อย่าคำใหญ่ๆอ่ะ จริงๆ <laughs> Common setting ไม่รู้อ่ะตอนนี้คำอะไรขนาดนี้อ่ะ มีไหมอ่ะ ทำได้ โอเค ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่โมนาเกเลย FC อาจจะก็ทำคำประมาณ ใหญ่ๆไม่ใช่แค่ฉันใช่ไหมอ่ะ จริงๆมงไม่เองอ่ะมง ไม่เฮง <laughs> ฉันรู้สึกโมนาเกะแล้ว ทุกคนก็เหมือนกัน3,000 ปีแล้วใช่ไหม ไม่บอกให้คนอื่นเข้าใจนะเรารู้นะเราในข้างนอกก็อายุ18นะ ไม่รู้เฮ้ยเขาใช่ฉันไหนที่หลังตอนนี้จริงๆมงไม่เห็นอ่ะ You my baby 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 hear your voice บอก ไม่รู้ ไม่รู้ แก่แล้ว น่ารักอ่ะ สัมมังบีอ่ะ baby ไม่ต้องพูด baby face แล้วเพราะฉะนั้นฉันตัวเนี้ย you know ทำฟิลเตอร์ทำฟิลเตอร์มี0ถึง100%อ่ะฉันทำเพิ่ม50%แล้วค่ะ ถ้าไม่ทำอาจจะใหญ่กว่าโอเค ฟิลเตอร์50%แล้วค่ะ I'm sorry ฉันพูดก่อน ไม่อยาก FC คิดรักผิด ฟิลเตอร์50%อ่ะ เมื่อกี้ลองทำ ไม่มี ที่หลังทำเลย set up on phone อ๋ออยู่ที่มือถือเหรอโอเคโอเคอยู่ที่มือถือ พรุ่งนี้ อยากขับรถอยู่ที่ไทยเลนน่ะ มีให้หนึ่งรถโมนา โมนาอยากขับรถแต่ ไม่เคยขับอ่ะที่จริงอยู่ที่ข้างซ้าย ที่ไทยอยู่ที่ข้างขวา อยากขับ เหมือนกันมา TikTok เลยอยากไลฟ์เด็กกว่า ขนาดนี้ พรุ่งนี้ไม่รู้อยากลงทำไหม อยากขับจริงๆ ทั้งหมดไม่เหมือนกันอยู่ที่จริงทั้งหมดอยู่ที่ข้างขวาถ้าตรงนี้ขับไม่อยู่ทั้งหมดอยู่ที่ข้างซ้าย easy เหรอ ถ้าพรุ่งนี้ใครอยู่ที่สมุยดูหนึ่งล็อกอยู่ที่ข้างขวาอาจจะเป็นโมนานะโอเค พรุ่งนี้ใครไปข้างนอกขับรถถ้าดูใครขับรถผิดไม่ต้องเปืนนะอาจจะเป็นฉันมาพูดสวัสดีค่ะนะ <laughs> อาจจะคน <laughs> ไม่ต้องปู้ปู้ no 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 ฉัน <laughs> ขอบคุณ FC อ่ะ FC จริงๆอ่ะ มีความสุขมาก อยู่ที่จริงขับรถได้แต่โมนาขับรถตลอดก็ประมาณช้าๆ30 40 50ขนาดนี้ ถ้าอยู่ที่ไทย ขับรถ30 กิโลเมตรแล้วก็อยู่ที่ข้างขวาอ่ะเป็นชั้นสัก 1,000% เลยฮัลโหลมิงมิง Hi มิงมิง มิงมิง ดู กินน้ำรอแป๊บหนึ่ง มือถืออาจจะไม่มีแบตเตอรี่แล้ว ไลฟ์นานเท่าไหร่ พอมา คุยกันอีกนิดหน่อยนะ You oh my baby baby High five High five อาจจะน่ารักขึ้น ฮัลโหล สวัสดีจ้าแม่ขอบคุณนะ แม่รู้จริงๆรู้ทั้งหมดโมนาเมื่อกี้เพื่อนเดือน แม่พูดโมนาไปกินอาหารที่ร้านอาหารได้ โมนาจะรู้สึกไม่อยากไปแล้วก็30 นาทีพังไปแม่พูด โมนาอยากกินอะไรแม่จะสั่งให้ส่งมาจากมาห้อง ฉันรู้สึกแม่จริงๆรู้ทุกอย่างโมนาค่ะ 3,000%โมนาก็รู้แล้วค่ะขอบคุณแม่ค่ะ Thank you thank you สวัสดี อาจจะมีไฟที่นี่อาจจะไม่สีดำดำสวัสดี ขอบคุณค่ะ <laughs> แค่ดูตาฉันสิเหรอ เออตัวนี้ก็ถ้าสักวันหนึ่งโมนาชิมไลฟ์ขนาดนี้โมนาอาจจะไลฟ์ขนาดนี้ทุกวันเพราะฉะนั้น นางที่นี่อะไรก็ไม่ทำ FC ก็รู้สึกมีความสุข ที่หลังอาจจะไม่มีทอล์กโชว์แล้ว <laughs> จริงๆอ่ะ ใช่จริงเหรอ น้ำวันที่เราพูดอะไรอ่ะ โจพิงโจพิง FC ไม่ต้องนิสัยดีขนาดนี้ใช่ไหม จริงๆเลยยิ่งพูดยิ่งรักค่ะ ยิ่งพูดฉันยิ่งรัก น้ำวันที่รัก six pack <laughs> muscle <laughs> นิสัยดีขนาดนี้ฉันตัวนี้ จริงก็ไม่อยากกลับแล้ว ยิ่งใช้เวลายิ่งรักขนาดนี้อ่ะโมนารู้สึก จริงๆค่ะ ถ้าโมนาไลฟ์มา TikTok มาไทยแลนด์ไลฟ์เจ้าพิง ถ้ามาไทยแลนด์ไลฟ์อาจจะ100วัน200วันอาจจะ FC จะรู้สึกเบื่อ ตัวนี้ยิ่งไลฟ์นิสัยยิ่งดีอยากทำอะไรอ่ะ ยังไงอ่ะอยากแต่งงานใช่ไหมอ่ะ ขนาดนี้อ่ะ KJ Mona KJ จะ send me gift ยิ่งคุยกันปากยิ่งหวาน อยากแต่งงานใช่ไหมอ่ะ ยังไงอ่ะ ปกติ จริงๆปกตินานแล้วอาจจะไม่ปากหวานขนาดนี้ทุกวันปากหวาน ดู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 20 20 20ใช่สิโซพิง เจลาดาขอบคุณเจลาดาวันนี้ FC คุยกันด้วยกันไหม FC มี FC พิมพ์มาหรือยังไม่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ หายครึ่งยัง อย่างวะ ยัง ให้ขึ้นยัง ยัง ใช่ยังรู้สึกใช่ค่ะ แล้วก็อยู่รู้สึกอยู่ที่มือถือว่างขึ้น ขณะนี้ six pack six pack ขอบคุณค่ะ No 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 <laughs> Why ไม่รู้อ่ะ เมื่อวันนี้ ดูแล้ว70 40 47ค่ะ47วันนี้จะกับแม่หญิงแม่หญิงน่ารักมากอ่ะวันนี้จิบแม่หญิงประมาณ3รอบแล้วอ่ะ <laughs> sorry ขอโทษนะวันนี้จิบ แม่หญิง3รอบ3ครั้ง ทั้งหมดอยู่ที่ข้างขวา อยู่ที่หน้าตาข้างขวาค่ะ sorry อีกช้าแหละ GR one too many 43 Alice block Alice FC block Alice Alice เอาโมล่า43ฉันกี่วันไม่กินข้าว แค่47เอาฉัน43 you bye bye Alice แค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันใหม่นะปีหน้า ไม่กินข้าวกี่วัน47อาจจะ อย่าพองลงเพิ่มเอ้ยเฮ้ยฮอมเบบี้เพิ่มมา1 เดือนแล้วใช่ไหมอ่ะ โมน่าอย่าพองลมตั้งเด็กกลับไทย ก็3 เดือนแล้ว สำนึกไม่ แต่วันนี้กินข้าวอิ่มมาก56โจเพง I love you เฮ้หอม จูโจเพง3รอบ ใช่โจเพงค่ะ ที่รัก เพราะฉะนั้นเวลาเขาพูดฉันไม่รู้ทำไมชอบมากเขาพูด60 กิโล ไม่รู้อ่ะ ยิ่งพูดฉันยิ่งรัก Alice บล็อกเขาบล็อก Alice เฮ้หอม baby Alice บล็อกเขา3 ปีเพราะฉะนั้นเขาเอาโมนา43 กิโล อาจจะ3 ปี3 ปีหน้าฉันจะ43 กิโลนะ พี่ลูกอายอ่ะทำไมอ่ะทำไมฉัน I'm so happy อ่ะพี่ลูคัสก็ใช้เวลากับฉัน บางทีอยู่ที่คอมพิวเตอร์พี่ลูคัสก็มาบ่อยๆ ไม่รู้ไปทำอะไร ใช่ บางทีจนถึงลงไลฟ์ก็ไม่เจอพี่ลูกค่ะเขาอาจจะรู้สึกมองหน้าไม่รู้อาจจะรู้สึกอ๋อ300คน400คนมองหน้าไม่รู้เดี๋ยวฉันรู้ค่ะ40 กิโลเหรอ เดี๋ยวนี้47ค่ะที่รัก น้ำมัน40เหรอ ยู40อยู่ตรงไหนอ่ะพรุ่งนี้โมนาฉันไปมวยไทยคุณ ปังปัง40 กิโลไปไหน ไปไหน ถ้ากับคุณผู้หญิงเองมวยไทยคุณจะแพ้นะ หวังว่าคุณรู้โมนาไม่ใช่โมนาอยากมวยไทยคุณโมนาตัวนี้คือให้คุณรู้40 กิโลมวยไทยกับใครแพ้ค่ะ แพ้ MVP ของฉันไม่ต้องแพ้โมนาหวังว่าคุณ แรงขึ้น ใช่40อาจจะ แล้วพี่จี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 